ฟังก่อน
เอารถให้หน่อยบอกก่อนลูก บอกให้ตาไปเอาให้ไป เอาจูงมือจูงมือตามาไปจูงมือ จูงมือมานะ
ตาไปไหน
ตา
ตาไป
ไปเอารถให้หน่อย เอารถให้หน่อย เอาโอ้โอ้บุ้ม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 
สีแดง
ไอ้ที่เพชร ไอ้ที่เพชรล้มไอ้ที่เพชรล้มแต่โอ้ไม่ล้มอ่ะ ที่เพชรซ่อนมาดิ ตาไปเอารถให้เด้อ ไปเอารถให้เด้อตาเด้อ ขวางทาง รถขวางทาง รถขวางทางจังเลย ตาไปเอารถให้ละ ตาไปเอาให้รถ เมื่อไอ้เมื่อน้องจกตาบ้างเจ็บบ่ละลูกเจ็บบ่ละลูก มือน้องจกตา ไหนลูกไหน โอ้โห ที่นั่งหมอลำแล้วเนี่ย หมอลำหมอลำลำยังไงลูกหมอลำ ดึงดึงดึงเด้อเด้อดึง ไหนไหนหมอลำลำยังไงลูกโตเหลือลึงอะลึงโต เอาซ้อนนี่ซ้อนด้วยกันโอ้ย ไม่ตาไปเอามาให้อยู่ โอ้ยมือไอ้ถือตาโอ้มือน้องถือตา มายายตอน ไหนมายังมายังไหน ดูสิมายัง มาแล้ว มาแล้วขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะมาแล้วขอบคุณค่ะ ไป เลย เอา รถจอมยุทธ รถจอมยุทธดากซี่จังดัง โอ้ เอาไปเล่นเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ยมีไง เป็นได้เพชร เป็นเลย
จอมยุทธ
ไก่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 นะ
นั่นมา
อะไรลูกไหนไหนลูกไหน
งัว
งัว งัวพี่น้องงัวเอาไปยังอีกนี่ อันนี้ยัง
งัว
หมูอันนี้เป็นยัง
ไก่
ไก่อันนี้เป็นยัง
นี่
จีไว้กับพวกไว้นะ
จะบ้าน
เนื้อหนูอะไรลูกเนื้อยังดีลูก อันนี้อะไรคะ
ไปเรื่องกันนะ
โอ้ no no อันนี้
หมู
หมูอ่ะถูกต้องอันนี้อะไร นี่อะไรนี่ไก่แล้วนี่อะไร หมาแล้วนี่อะไร
หมู
หมูโอเคเก่งค่ะ เก่งทั้งสองคนเลย น้องเพชรก็เก่ง เดี๋ยวเท่า เพชรเอ้ยนี่ล่ะ ระวังขาได้ลูก ไปแล้วพูดไปแล้วคนหัวเก่าว่าหุดไปห้องพูดแล้ว เอาถอยถอยลูกถอย อันสาเหตุที่ย้ายบกเก็บนี่มันเก็บใส่ตะกร้าแล้วเขาก็สากคือเก่าเลยปล่อยเลย โอ้ย เหนื่อยเลยค่อย
ดูมา
อะไรลูก อะไรคะ
ดู
โอ้มายายโอ้ย Happy birthday to you อ๋อ นี่ยายจะเปิดให้ ฮะ ยกล้อ เฮ้ย Happy birthday to you ไอทิดคนสวย ให้นะ
ดู
ในดูดู
ดู
ดู Happy birthday to you เดี๋ยวยายกด เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า อุ้ยอ้าวเป่าป่ะนี่ เป่า ว้า เป่าเป่าค่อยเป่า เพลงยังไม่จบลูกเพลงจบก่อนค่อยเป่า Happy birthday to you เป่าเป่า ให้ยายเป่าให้ ยายทำให้กัน อ่ะ เป่าด้วยกันนะลูกนะ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเป่าลูกเป่าเป่า เสียงติดเป็ดเด่น ม่วนค่ะพี่น้อง
อายุ เป่าเป่าเป่า เป่า
เป่าเป่ามา เป่า นอนอูนอนหัวตะตื่นค่ะพี่น้องตื่นแล้วก็กินข้าว
เฮ้ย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 
เอาโอ้ยเสียงรถไหมเฮ้ยลูกรถรถ รถ เที่ยวออกจากหนทางรถก่อน โอ้ โอ้ เข้าไปฮอดในเฮือนแล้วบัดนี้ <laughs> ขึ้นที่นอนแล้วบัดนี้ <laughs> จอดรถไว้ขึ้นที่นอนแล้วพี่น้อง ฮะ อะไรลูก <laughs> ลงมาเล่นข้างล่าง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เป่า เป่า โอ้โห โอ้ เป่าให้แม่เหรอลูก